สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Channel คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ชายน้อยได้เมนูหลายอย่างพี่น้องมาสู่พี่ตอนน้องนะครับเด้อมาเด้อครับมากินข้าวกับชายน้อยครับผมมื้อนี้ลมแห้งพี่น้องแห้งคือเก่าชายน้อยได้แกงยอดตาวพี่น้อง แกงยอดตาวมาจาก FC ยายยโสคือเก่าครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อแกงฮ้อนๆใหม่ๆเลยพี่น้องผู้ใดเคยกินนะครับ แกงยอดตาวชายน้อยมาอยู่ระยองก็เพิ่งเคยกินกับยายนี่แหละครับแซ่บพี่น้องแซ่บกว่าไอ้หน่อไม้ครับผมผู้ใดมีเตาก็เอาไปลองแกงมึงเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิมีปลาส้มทอดพี่น้องปลาส้มทอดชิ้นใหญ่ๆเลยเป็นหนังหนังท้องเพิ่นพี่น้องกับตำบักถั่วพี่น้องผักกาดผักแก้มเฮาก็มีหลายอย่างพี่น้องผักกาดกรอบคือเก่าพี่น้องบักเขือม่วงบักแข้งไอ้อิหยังก่อนล่ะหอมแดงพี่น้องหอมแดงพริกสดมาค่ะมาบ่เว้าหลายอย่าห่างพายติบข้าวมาหาชายน้อยเด้อครับเด้อมาค่ะมาอุ้ยพี่น้องชิ้นใหญ่ๆเลยดิพี่น้องเนี่ยอืมเนี่ยโอ้ยมาค่ะมาโต้ลมหนาวอีกคือเก่าแกงยอดตาวโอ้ยมื้อนี้กับข้าวแซ่บหลายอย่างพี่น้องมาเด้อครับเด้อเนี่ยครับเคยเห็นบ่ครับชายน้อยสิเอาให้เบิ่งเพิ่นสิแซ่บแซ่บแบบนุ่มๆนะพี่น้องชายน้อยก็เพิ่งเคยกินครับผมแซ่บครับแซ่บกว่าแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อมาค่ะมาปลาส้มทอดนุ่มกับตำบักถั่ว ตำบักถั่วใส่บักกอก ฤดูหนาวแล้วพี่น้อง <laughs> กรอบๆเลยพี่น้อง แค่น้อยทอดใหม่ๆมา อืม แซ่บคักพี่น้อง แกงเตา ต้นเพิ่นคล้ายๆ อั่น ต้นอินทผลัมนะครับพี่น้อง แต่บ่แม่นอินทผลัมเด้อครับ <coughs> ใครน่ะ ก็เห็นอยู่ยายเอามาให้เบิ่ง ครับพี่น้อง แมงวันก็หลาย มื้อนี้กับข้าวหลายอย่างพี่น้อง <laughs> หน้าท้องเพิ่นมันคัก อืม แกงคือกันกับแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง ลมหนาวเนาะ อากาศก็เปลี่ยน <laughs> โอ้ยคนบางงานไม่แล้วพี่น้อง อืมแซ่บคัก ลมกะ ลมกะแฮง ข้าวกะแห้ง <laughs> อืม โอ้ แซ่บคักพี่น้อง ถ้ามีกินอยู่ไฮ่อยู่นากับพี่กับน้องหลายๆคนเนาะ จะแซ่บมากเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ชายน้อยกะ <coughs> คือเก่าล่ะครับ สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ ก่อนที่จะขอตัวลากะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อที่จะบ่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปที่ชายน้อยจะเฮ็ดลงนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กับครัวชายน้อย Channel เด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับ คอยเบิ่งคลิปต่อไป มื้อหน้าว่าชายน้อยจะเฮ็ดอิหยังสู่กินนะพี่น้องเนาะ อาหารแซ่บๆ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง แกงยอดตาวพี่น้อง ท่านผู้ใดรู้จักตาวก็ลองเอามาแกงเบิ่งเด้อครับเด้อ เอายอดมันมาแกงครับผม แกงคือกันกับแกงหน่อไม้ล่ะครับ ยาย FC ของชายน้อยเอามาฝากอีกแล้ว แซ่บแซ่บ มื้อนี้ชายน้อยสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ